สวัสดีครับทุกคนแวะมาเล่นกับเสือน้อยกันหน่อยครับวันนี้ ไงเสือน้อยเป็นไงบ้างวันนี้ มากินกุ้งเร็วมา
กำลังรออยู่เลยพี่เบียร์งามอร่อยสุดๆเลยกุ้งเนี้ย
อร่อยก็กินเยอะๆครับ จะได้โตไว
ขอบคุณพี่เบียร์มากเลยนะ ถ้าอย่างนั้นให้พวกเรามากินกุ้งกันแล้ว พี่เบียร์เอากุ้งมาส่งแล้ว
ๆชวนมาผิดสายพันธุ์หรือเปล่าเสือน้อย
ถูกแล้วพี่เบียร์นี่ก็เพื่อนเราทั้งนั้นแหละที่อยู่ตรงเนี้ย ข้างหลังเรานั้นด้วยตัวหนึ่ง
แล้วดันตัวเท่ากันซะด้วยนะครับ แล้วจะจำยังไงล่ะครับ
เดี๋ยวพี่เบียร์ก็จำได้อยู่แล้วเรารู้
โอเคครับ เดี๋ยวอยู่ด้วยกันไปสักพักหนึ่งเดี๋ยวก็คงจะชินเองแหละเนาะว่าแต่ปลาเข็มเขากินกุ้งเป็นด้วยเหรอครับ
กินโชว์เลยละกันพี่เบียร์
เฮ้ยกินกุ้งได้ด้วยจริงดิ ปากไม่น่าจะกินกุ้งได้ด้วยนะเนี่ย
บอกแล้วพี่เบียร์กุ้งมันอร่อย
กุ้งอร่อย ถ้าอย่างนั้นเสือน้อยก็ต้องอร่อยละสิ
พวกเราไม่อร่อยหรอกพี่เบียร์รสชาติออกจะเค็มๆด้วยซ้ำไป
เอาไว้ให้โตก่อนแล้วกันครับค่อยว่ากัน โอเค เสือน้อย ขอบคุณนะครับที่แวะมาเล่นเป็นเพื่อนวันนี้ เราเจอกันใหม่นะเสือน้อย